กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ช่องการศึกษานะครับ ก็นำพระเนื้อผง นะครับ เป็นสมเด็จขี่ไก่นะครับ เป็นพระแท้อีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะหาพบเจอได้ยาก นะครับ พระแม่พิมพ์นี้นะครับ ว่ากันว่าสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ สร้างถวายแด่ พระอาจารย์นะครับ สมเด็จสังฆราชสุกไก่เถื่อน นะครับ ก็พุทธศิลป์เป็น พิมพ์พระสมเด็จนะครับ อกร่องนะครับ ทรงไก่ ก็คือขี่ไก่นั่นเองนะครับ พระแม่พิมพ์นี้ นะครับ หายากมากไม่ค่อยจะพบเจอนะครับ เป็นพระแท้ที่มีการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ก็เทียบเท่ากับพระวัดระฆังนะครับ ถ้านับอายุการสร้าง ก็เกิน150กว่าปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การศึกษานะครับ การดูกายภาพของเนื้อปูน ใช้หลักการดูเหมือนกันนะครับ กับเนื้อผงวัดระฆัง อาจจะแตกต่างกันที่สีสันวรรณะนะครับ สีสันวรรณะใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อผงปูนนะครับ พระยุคต้นที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างนะครับ เราต้องดูที่กายภาพของเนื้อปูนนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อผงเหมือนกัน การเปลี่ยนรูปแบบด้วยระยะเวลานะครับ ที่ผ่านกาลเวลามาเหมือนกัน นะครับ การเปลี่ยนรูปแบบเหมือนกันนะครับ ความหดแห้งเหี่ยวย่นผุพรุนงอกนะครับ เหี่ยวฉ่ำนวลเหมือนกันหมดนะครับ ในพระเนื้อผงปูน จะแตกต่างกันที่ว่าพระองค์นั้นผ่านสภาพการใช้เยอะไหมนะครับ การเก็บรักษาดีไหม นั่นก็เป็นองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้พระเนี่ยนะครับไม่เหมือนกัน นะครับ ความสมบูรณ์ไม่เหมือนกันนั่นเอง พระพิมพ์นี้นะครับ พุทธศิลป์ก็ แกะนะครับ เข้ากึ่งกลางพอดี นะครับ นั่งปางขัดสมาธินะครับ อกร่อง เข่ายกทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ทรงไก่ก็คือขี่ไก่นะครับ เพื่อนๆดูพุทธศิลป์นะครับ สวยงามพระองค์นี้สวยงามมากสมบูรณ์ด้วยนะครับ เมื่อเราพิจารณาแล้วนะครับพุทธศิลป์พิมพ์ทรงเราก็มาดูเนื้อกันนะครับ ว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้ยังไงนะครับ ละอองขาวๆไม่ใช่แป้งรองพิมพ์ นะครับ ไม่ใช่แป้งรองพิมพ์ เพื่อนๆดูมีรอยลายนิ้วมือด้วย นะครับ ดูการหดตัวของเนื้อปูนเนี่ยนะครับ เป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับ ผิวพรรณวรรณะสีสันวรรณะนะครับ มีความหนึบนุ่ม เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ ดูการหดตัวของชั้นปูนเนี่ยเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกับพระที่ปั้นเนื้อปูนผสมสีนะครับ แล้วก็นำไปอบ นะครับ พระแบบนั้นจะเป็นลักษณะทึบแสงนะครับ จะไม่มีความเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ พระเก๊เนี่ย สังเกตได้ง่ายของเก๊ก็มีนะครับ ของเก๊ก็มีที่นำมาลง นะครับ แต่ถ้าเราพิจารณานะครับ ลักษณะกายภาพของเนื้อปูนนะครับรูปแบบความเหี่ยวย่นนะครับ การหดตัว ของระดับพื้นผิวของเนื้อปูนเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ และก็มีรูปแบบความหดเหี่ยวฉ่ำนวล เนื้อปูนเห็นไหมครับ หนึกนุ่มฉ่ำนวลนะครับ ไม่กระด้าง นะครับไม่เหมือนพระอบ ความหดเหี่ยวก็เป็นธรรมชาติรูปแบบการงอกก็เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับธรรมชาติของพระแท้ ปูนสุก นะครับจะก่อเกิดรูปแบบเห็นไหมครับของปูนสุก จะไม่เป็นแผ่นเป็นคราบนะครับที่นำมาโปะทับ เนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับเนื้อปูนสุกก็มีความฉ่ำนวลเห็นไหมครับมีความหนึกนุ่ม นะครับ นี่ก็คือพระแท้นะครับอีกหนึ่งองค์ที่มีความสวยงามนะครับ ที่นำมาเพื่อนร่วมกันรับชมในวันนี้นะครับเป็นสมเด็จ พระสมเด็จขี่ไก่นะครับ ไล่ลงมาเพื่อนดูนะครับ การหดตัวของเส้นสายลายพิมพ์ที่เป็นพุทธศิลป์พิมพ์ทรง และเนื้อปูนตรงนี้สวยงามมากนะครับมีความเหี่ยวฉ่ำนวลที่ชัดเจน เห็นไหมครับ เนื้อปูนเนี่ยของแท้จะไม่ทึบแสงนะครับ จะมีความโปร่งแสง นะครับมีความหนึกนุ่มมีความเหี่ยวฉ่ำนวลอยู่ในตัวเลย เนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับเห็นไหมครับ การหดตัวของชั้นปูนเป็นธรรมชาติเนี่ยเพื่อนๆต้องดูนะครับศึกษาดูให้ออกนะครับ ลักษณะการหดตัวความเหี่ยวความฉ่ำความนวลของเนื้อปูนถึงจะไม่มีความมันวาวจากน้ำมันตังอิ้วนะครับ แต่ นะครับในพระแท้นี่ก็จะเห็นความหนึกนุ่มความฉ่ำนวลของเนื้อปูนที่เป็นธรรมชาติ ดูลักษณะการหดตัวเห็นไหมครับของเส้นหางเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ หดแห้งเหี่ยวย่นด้วยกลไกของกาลเวลานะครับ เป็นธรรมชาติ เนี่ย เห็นไหมครับ การแกะพุทธศิลป์พิมพ์ทรง นะครับก็ไม่ค่อยสวยงามเห็นไหมครับ เส้นหางเนี่ย จะไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ และมีลักษณะของการหดตัวของชั้นปูนที่ชัดเจนมาก นะครับแบบนี้ถึงจะเรียกว่าพระแท้นะครับ ที่มีความสวยงาม นะครับ เนี่ยถึงจะเรียกว่าพระเก่า ไปเทียบกับพระ ที่สร้างยุคหลังได้เลยนะครับเนื้อปูนเนี่ยลักษณะความหดแห้งเหี่ยวย่นจะแตกต่างกันนะครับ พระพักตร์ จะเป็นคล้ายๆรูปไข่นะครับ มาถึงบริเวณนี้เลยพระเกศสั้นเล็กนิดเดียวนะครับ นี่คือการแกะพุทธศิลป์นะครับ ในพระยุคต้นๆก็มีอีกหลากหลายแม่พิมพ์นะครับอีกหลากหลายสีสันวรรณะนะครับ ที่เป็นพระเนื้อผงที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างเอาไว้เนี่ยนะครับ ไม่ได้มีอยู่เฉพาะ ในแม่พิมพ์ที่หนังสือกำหนดนะครับ พระแท้เนี่ย ของที่เราไม่เคยเห็นก็ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ เนี่ย ถ้าอยู่ที่มือเราเซียนตีเก๊นะครับไอ้พวกสมาคมพระเก๊มันบอกว่าเป็นของเก๊ เป็นของใหม่ นะครับ แต่ถ้าอยู่ที่พวกมันนี่ราคาเป็นล้านแท้ทุกองค์นะครับ เนี่ยหน้าพระองค์นี้ เข้าไปเปรียบเทียบกับของคอลัมน์ได้เลยนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยนะครับ ในสายตาในการพิจารณาด้วยหลักวิทยาศาสตร์ของผมนะครับ ผมว่าพระองค์นี้สวยงามมากนะครับสวยงามมาก ดูความนวลความหนึกนุ่มของเนื้อปูนเป็นธรรมชาติมากนะครับแล้วก็พระนี่ไม่ก็ได้ผ่านสภาพการใช้นะครับ ดูจากละอองปูนสุกนะครับคราบปูนสุกเนี่ย มีความนวล เห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติ อาจจะมีสีน้ำว่านบ้างปลายๆนะครับ เนี่ย ถึงจะเรียกว่าพระแท้ที่มีความสวยงาม นะครับ เพื่อนๆก็ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับเผื่อมีโอกาสพบเจอมีโอกาสได้เช่าหานะครับพระองค์นี้ก็เป็นของเพื่อนๆทางบ้านนะครับเป็นของแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับเป็นพระเก่าเก็บเขาเนี่ย นะครับ เขาก็ดูไม่เป็น นะครับ ก็ส่งมาช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับผมบอกเลยว่า นะครับใช้พระองค์นี้นะครับเป็นเนื้อครูในการศึกษาได้นะครับ เนี่ยถ้าเราจดจำลักษณะกายภาพกายภาพก็คือรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับหนึกนุ่มเหี่ยวฉ่ำนวลเนี่ยของเนื้อปูนนะครับถ้าเรามองภาพเหล่านี้ออกนะครับถ้าเราพิจารณา นะครับกายภาพเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าพระพิมพ์ไหนทุกคนก็สามารถพิจารณาได้หมดนะครับ เราต้องหาข้อแตกต่างให้ได้นะครับเพื่อนข้อแตกต่างเนี่ยนะครับกับของแท้ของเก๊เนี่ยนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกันพระสององค์ก็จะเห็นได้ชัดนะครับของเก๊ มาดูของแท้ นะครับ เพื่อนๆดูลักษณะนะครับของเนื้อปูน นะครับดูความหดเหี่ยวเห็นไหมครับดูความฉ่ำนวล นะครับเป็นธรรมชาติแตกต่างกันชัดเจนนะครับ กับพระไอของเซียนท่าเนี่ย นะครับของเก๊ที่นำมาลงกันเนี่ย เห็นไหมครับดูการหดตัวของเส้นสายลายพิมพ์ที่เป็นพุทธศิลป์เนี่ย เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ จุดเหล่านี้เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ เส้น นะครับนี่เห็นไหมครับหน้าอก ดูการหดตัวของชั้นปูน เป็นธรรมชาตินะครับนี่คือองค์ประกอบของพระแท้ นะครับของพระแท้ที่ผ่านการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีนะครับ ในพระสมเด็จขี่ไก่นะครับทรงไก่นั่นเอง นะครับพระองค์นี้สวยงาม นะครับเจ้าของเขาไม่เปิดยังไม่เปิดราคานะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับแคป หน้าจอมาได้แล้วก็ส่งมานะครับผมจะทักไปหาเจ้าของพระเขาให้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่สวยงามน่าเก็บนะครับหายากนะครับ พระชุดนี้ผมว่าน่าจะสร้างไม่เยอะนะครับสร้างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับอาจจะสูญสลายหายไปตามกาลเวลาก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า สร้างมาเป็นร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ นี่คือพระแท้ที่มีความสวยงามนะครับเนื้อจัด สวยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็สวยงาม เพื่อนๆดูนะครับด้านหลังเกิดรูปแบบการหดตัวนะครับด้านหลังออกจะทางออกไปทางเนื้อปูนสุกสักหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ความหดเหี่ยวของชั้นปูน เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ด้านในเป็นปูนสุกนะครับ ด้านนอกมีน้ำมันกับน้ำว่าน เนี่ย ดูการหดตัวของเนื้อปูนเห็นไหมครับ หดแห้งเหี่ยวย่นนะครับงอก เนี่ยดูลักษณะการงอกนะครับในจุดกร่อนเนี่ยต่างๆเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ และมีรูปแบบความหดเหี่ยวฉ่ำนวลที่ชัดเจน นะครับ นี่คือกายภาพของเนื้อปูนนะครับที่เป็นพระแท้ นะครับที่เป็นของเก่าผงเก่านะครับ แบบนี้ก็เรียกว่าแท้ดูง่ายนะครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจเนี่ย นะครับก็จะแยกแยะได้ออก เห็นไหมครับแตกต่างกันไหมครับ กับพระของไอเซียนท่านะครับของไอ้นิตยสารพระเก๊ทั้งหลาย เห็นไหมครับดูรูปแบบความหดเหี่ยวสินะครับการหดตัวของเนื้อปูนเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูให้ดี นี่ครับเมื่อเราขยายดูกายภาพของเนื้อปูนก็จะเห็นลักษณะความหนึกนุ่มความฉ่ำนวลนะครับของเนื้อปูนที่ชัดเจน ดูแล้วไม่กระด้างกระด้างเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ สัดส่วนที่เป็นเนื้อชั้นด้านใน เนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ ถึงจะเป็นเนื้อปูนสุกนะครับเนื้อปูนสุก เห็นไหมครับแต่ก็เห็นรูปแบบความหดเหี่ยวที่ชัดเจนขึ้น นะครับ เพราะว่าผ่านกาลเวลานับเป็นร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ แล้วก็มีร่องรอยการปาดเห็นไหมครับเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ เนี่ย ดูลักษณะลายเส้นเหล่านี้สิครับเห็นไหมครับ เกิดความหดเหี่ยวหดตัวนั่นเองนะครับของเนื้อปูน หดแห้งเหี่ยวย่น นะครับ เป็นลักษณะกายภาพที่เป็นไปด้วยกลไกของกาลเวลานะครับทำพระมานะครับ พระก็ค่อยๆหดแห้งนะครับคายน้ำคายความชื้นคายน้ำมันนะครับ คายน้ำว่าน นะครับระเหย มาเกาะอยู่ที่ผิวพระนะครับโดยเป็นธรรมชาติกลมกลืน นะครับเนี่ย ลักษณะการงอกของสีสันวรรณะ ที่เป็นน้ำว่านนะครับที่เป็นน้ำมัน เพื่อนดูดีดีครับ กลมกลืนนะครับ ไม่เหมือนพระที่ทำคราบมาใหม่ที่โปะทับใหม่นะครับ จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จุดพิจารณานะครับเพื่อนๆก็พระองค์ไหนที่มีสีสันวรรณะน้ำตาลบ้างอมเหลืองบ้างนะครับ ที่เป็นสีน้ำว่าน เพื่อนๆต้องดูกายภาพให้ดีนะครับ การ ผสมรวมกันก็คือนะครับ ลักษณะการงอกของชั้นน้ำว่านเหล่านี้นะครับสีสันวรรณะเนี่ยนะครับ จะกลมกลืนกับเนื้อปูนไปแล้วนะครับ ไม่เหมือนพระที่เขาทำ คราบแต่งผิวใหม่นะครับทำสีใหม่ นะครับ จะเป็นกระด้างกระด้างนะครับดูแล้วไม่กลมกลืนไม่นวลตาไม่หนึกนุ่มนะครับเหมือนกับของแท้เห็นไหมครับผสมกลมกลืนกันกับเนื้อปูน นะครับ เพราะว่าผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ธรรมชาติเหล่านี้นะครับ กลายเป็น เนื้อเดียวกันแล้วนะครับ นี่คือธรรมชาติพระแท้หนึ่งองค์นะครับเพื่อนๆที่นำมาเพื่อนรับชมในวันนี้ นะครับก็เป็น พระสมเด็จนะครับ ทรงไก่ นะครับ พระสมเด็จขี่ไก่นะครับ เป็นพระที่สมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างนะครับ มาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว นะครับสีสันวรรณะก็อาจจะมีเข้มกว่านี้หรืออ่อนกว่านี้นะครับก็เป็นไปได้จำนวนการสร้างกี่องค์กันแน่ก็ไม่ได้มีหลักฐานบันทึกที่ชัดเจนนะครับว่าสร้างกี่พันองค์กี่ร้อยองค์นะครับ แต่เราศึกษาได้เท่าที่เราพบเจอและก็หลงเหลืออยู่นะครับให้เรา นำมาศึกษาพิจารณานะครับ ถึงธรรมชาติความเก่านะครับเป็นพระที่ผ่านการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับพระแบบนี้เนื้อแบบนี้นะครับสีสันวรรณะแบบนี้แท้ 100% นะครับเพื่อนแท้แน่นอนแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ เมื่อเรานำไปเปรียบเทียบกับของไอ้ตระกูลท่าเนี่ยนะครับไอ้หน้าพระเก๊ที่นำมาโพสต์ลงนิตยสารเนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างโดยสิ้นเชิง ถ้าอยู่ที่พวกมันเนี่ยผมว่าองค์นี้อย่างน้อย20 ล้านนะครับ ถ้าพวกมันนำมาตีพิมพ์และนำมาโปรโมทนะครับแต่ถ้าอยู่ที่เพื่อนๆท่านอื่นนักสะสมพระเครื่องท่านอื่นนะครับ เก๊นะครับ เนี่ยผมถึงบอกนะครับไอ้ความจันไรของตระกูลนี้นะครับเป็นเช่นอย่างนี้ นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็นำพระสมเด็จนะครับทรงไก่ นะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ ถึงพุทธศิลป์พิมพ์ทรงกายภาพของเนื้อปูนนะครับเผื่อเพื่อนๆมีพระพิมพ์นี้อยู่ที่บ้านนะครับ หรือพบเจอหรือมีโอกาสได้เช่านะครับก็ได้เป็นหลักในการพิจารณาพระแท้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปผมก็จะนำพระแท้นะครับ ของเพื่อนๆทางบ้านที่รอคิวอยู่เยอะมากนะครับ มาให้เพื่อนๆรับชมและศึกษานะครับสำหรับท่านใดที่ส่งพระมานะครับ ยังไม่ได้ลงโปรโมทในช่องเนี่ยก็รอคิวนะครับผมก็จะอัดตั้งไว้เรื่อยๆนะครับจะบรรยายตั้งไว้นะครับ ตามราคาถ้านะครับเพื่อนๆให้ผมตั้งราคาผมก็จะตั้งให้ถ้าท่านกำหนดมาราคาเท่าไหร่ผมก็จะลงให้ราคาตามนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ